เคยไหมคะที่บางครั้งอะเราโตมา แล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมไม่มีใครบอกเราเลยว่าชีวิตจริงอะมันเป็นแบบนี้ทำไมโรงเรียนไม่เคยสอนเราเลยว่าเราจะต้องเจออะไรบ้างในชีวิตจริง เฮ้ยเออโรงเรียนสิ่งที่โรงเรียนสอนนะมันคือทางทฤษฎีจริง ๆ มันไม่ใช่ว่าเราสามารถนำทฤษฎีนั้นนะมาใช้ในชีวิตจริงได้ ไม่ว่าจะเป็น emotional intelligence ไม่ว่าจะเป็น personal finance คือพีรู้สึกว่าอะไรเหล่านี้มันเป็น skill ที่สำคัญมาก ๆ ในชีวิตจริง ที่เราทุกคนนะต้องใช้ทุกๆวัน แต่สิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถหาได้ในคลาสที่เราเรียนในตอนเด็ก ๆ มันเลยทำให้พีอะอยากจะทำคลิปนี้ออกมาเพื่อมาแชร์สิ่งที่โรงเรียนไม่สอน ห้า อย่างที่พีรู้สึกว่าสำคัญมาก ๆ มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือ personal finance เราแทบจะไม่เคยได้ยินอาจารย์คนไหนหรือว่า lecture ไหนหรือว่าคลาสไหนเลยที่มานั่งสอนว่านักเรียนควรจะ budget เงินอย่างนี้นะคะ นักเรียนควรจะใช้เงินกับสิ่งนี้นะคะ แล้วพีรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตของเราอ่ะมันก็วนเวียนแต่กับอะไรแบบนี้ มันวนเวียนอยู่แต่กับการใช้เงิน มันวนเวียนอยู่แต่กับการหาเงิน แล้วถ้าเราไม่รู้อ่ะ เราจะใช้ชีวิตยังไง คือมันไม่สามารถอะทุกคนทุกบาททุกสตางค์ของเราอะมันคือการตัดสินใจ ว่าเราจะเอาเงินที่เรามีอยู่ไปลงทุนกับอะไร ไปใช้กับอะไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพราะถ้าเราไม่รู้จักบริหารเงินเลยอะเราหาได้เท่าไหร่ มันก็ใช้หมดได้อะวิธีบริหารจัดการเงินง่ายๆนะคะ ก็คือสูตร ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ แต่ขอโน้ตไว้ก่อนว่าสูตรเนี้ยอาจจะไม่ได้ใช้ได้กับทุกฐานเงินเดือน ทุกฐานรายได้ แต่พีรู้สึกว่ามันใช้ได้ดีมากๆสำหรับคนที่มีรายได้หลักหมื่น หรือว่าหลักแสนต้นๆนะคะ คือยิ่งถ้าเกิดสมมติเรามีรายได้หลักล้านอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แรกมาจากค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นค่ารถ ไม่ว่าจะเป็นค่ากิน ไม่ว่าจะเป็นค่าสาธารณูปโภค ค่าน้ำ ค่าไฟ พวกเนี้ยพีขอจัดให้อยู่ในหมวดค่าใช้จ่ายที่จำเป็น อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์คือค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นแบบค่าใช้จ่ายจิปาถะเราสามารถแบ่งไปช้อปปิ้งได้ สามารถแบ่งไปเป็น budget สำหรับไปเที่ยวได้ ส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายคือการเก็บออมหรือว่าลงทุน ซึ่งการลงทุนตรงเนี้ยทุกคนอาจจะต้องไปเลือกตามความเหมาะสม ตามจริตของตัวเองว่าเราชอบแบบไหน แต่ละคนนะจะมีแบบแผนการลงทุนไม่เหมือนกัน พีเลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยทุกคนต้องเลือกให้เหมาะสมกับจริตของตัวเอง อีกอย่างหนึ่งที่พีอยากจะแนะนำนะคะ ก็คือการกำหนดไปเลยว่าบัญชีเนี้ยเอาไว้เก็บเงินนะ บัญชีเนี้ยเอาไว้ช้อปปิ้งนะ ส่วนบัญชีเนี้ยเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นนะ ก็คือถ้าเราแบ่งออกมาเป็น สาม บัญชีแบบเนี้ยพีรู้สึกว่ามันจะไม่งง แล้วมันก็จะทำให้เราอะสามารถเหมือนจัดการเงินได้ง่ายขึ้น ทิปสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่าย คือบางทีอะเราทำแต่บัญชีรายรับ แล้วเราไม่เคยทำบัญชีรายจ่ายเลย มันอาจจะทำให้เราใช้จ่ายมากกว่าที่เราหาได้ คือถ้าเรา track ออกมา เราก็จะเห็นว่ามันมีค่าใช้จ่ายบางอันที่เราอาจจะไม่ได้ใช้หรือว่าใช้น้อยมากอย่าง subscriptions บางอันอย่างเงี้ยที่เราไม่ได้ใช้เลย แต่ว่า มันก็ยังตัดบัญชีเราไปเรื่อยๆทุกๆเดือน อันเนี้ยมันก็จะทำให้เราเห็นแล้วก็สามารถไปยกเลิกอันนั้นได้เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น มันเหมือนทำให้เรามีความตระหนักรู้ <laughs> ถึงเงินที่เรามีอยู่มากขึ้น อย่างที่ สอง emotional intelligence หรือว่าความฉลาดทางอารมณ์ ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ ทุกคนรู้ป่าวว่ามันมี research หนึ่งเขาบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ top performers ในที่ทำงาน หรือว่าคนที่เขาได้เงินเดือนเยอะๆในที่ทำงานนั้นๆ เขามี อี คิว ที่สูงกว่าค่าเฉลี่ย อี คิว หรือความฉลาดทางอารมณ์มันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ฝึกกันได้ มันไม่ใช่ว่าทุกคนเกิดมาแล้วก็โอ้โห ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีมาตั้งแต่เกิด คือมันไม่ใช่ คือสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องฝึก การที่คนคนหนึ่ง อี คิว สูงอ่ะ มันคือการที่เขาอ่ะมีความยืดหยุ่น มันไม่ใช่ว่าเขาไม่โกรธ มันไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกอะไรเลย แต่มันคือการที่เขารู้สึกโกรธ รู้สึกกลัว แต่เขาสามารถจัดการอารมณ์นั้นๆของเขาได้ดี คือมันง่ายมากๆที่บางครั้งเราโดนด่า เราโดนว่า เราโดนสิ่งแวดล้อมภายนอกกระตุ้นแล้วเราจะตอบสนองไปโดยอัตโนมัติด้วยความโกรธด้วยความโมโห คือถ้าเราไม่เคยรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองเลยอะการที่เราระเบิดอารมณ์ตัวเองอะมันเป็นอะไรที่ง่ายกว่าการควบคุมอารมณ์ตัวเองมากๆ ในสมองของเราอะมันจะมีส่วนที่เรียกว่า amygdala ซึ่งส่วนเนี้ยมันจะเป็นส่วนที่ถูก trigger ได้ง่ายมากๆ คือโดนกระตุ้นปุ๊บตอบสนองปั๊บแบบทันที สมมติมีคนตัดหน้ารถเราอย่างเงี้ย เราแบบด่าทันทีอย่างเงี้ย เนี่ยคือการที่เราอะปล่อยให้ amygdala ทำงานโดยที่เราไม่ควบคุมมัน แต่ถ้าทุกคนลองแค่หยุดหายใจ ช้าๆ แป๊บหนึ่ง ทุกคนจะเริ่มกลับมามีสติ แล้วทุกคนจะรู้สึกว่ามันไม่ปรี๊ดแตกเท่าตอนแรก เพราะตอนนี้เหมือนสมองส่วนที่มันเป็น prefrontal cortex มันกลับมาทำงานแล้ว มันกลับมาควบคุมอารมณ์ของเราแล้ว สิ่งนี้จะทำให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบมีสติมากขึ้นมากๆ ขอแค่เรารู้จัก pause แบบหนึ่ง อย่าเพิ่งระเบิดอารมณ์ อย่าเพิ่งขี้วีน อย่าเพิ่งขี้บ่น คือจะด่าอะไรปุ๊บให้หยุด แล้วทุกคนจะรู้ว่าแบบจริงๆ การควบคุมอารมณ์ตัวเองมันไม่ได้ยากเลย แต่แค่เราต้องมีสติแค่นั้นเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งที่พีลทำบ่อยมากๆในการจัดการอารมณ์ของพีลต่างๆ ไม่ว่าจะรู้สึกกลัว รู้สึกเศร้า รู้สึกอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตอะคือบางทีถ้าเกิดเราเก็บความรู้สึกเหล่านี้ไว้ในสมองของเราอย่างเดียว มันไม่สามารถประมวลผลออกมาได้ มันเลยทำให้เราอะคิดวนๆอยู่อย่างนั้น แต่สิ่งที่พีลทำแล้วมันดีมากๆนะคะ ก็คือการเขียน journal คือพีลจะเขียนออกมาหมดเลยว่าตอนนี้พีลรู้สึกยังไง คิดยังไง รู้สึกเสียใจเพราะอะไร ร้องไห้เพราะอะไร กลัวเพราะอะไร โกรธเพราะอะไร คือพีลเขียนออกมาหมดเลย ซึ่งสิ่งเนี้ยมันดีมากๆ คือใครที่ตอนเนี้ยรู้สึกโกรธ รู้สึกว่ามีอารมณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันลบๆอะเราไม่รู้จะเอาอารมณ์เหล่านี้ออกยังไง พีลแนะนำให้ทุกคนลองเขียน journal ดูนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราสามารถมี อี คิว ที่สูงขึ้นได้ เพราะว่าเราสามารถจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้โดยการเขียนออกมา อย่างที่ สาม คือ communication หรือการสื่อสารกับผู้อื่น พีลเชื่อว่าหลายๆคนนะกำลังประสบปัญหาที่บางทีเรารู้สึกว่าเราไม่รู้จะพูดกับคนอื่นยังไงอะ เหมือนเรารู้นะว่าลึกๆอะเราต้องการอะไร แต่ เราไม่รู้จะพูดกับเขายังไงอะให้มันมีความตรง ให้มันมีความจริงใจ แต่ไม่อยากให้มันดูรุนแรงเกิน การสื่อสารที่ดีกับคนอื่นอะมันจะช่วยลดการเข้าใจผิด ลดดราม่า แล้วก็ลดปัญหาต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในภายหลังได้ เทคนิคหนึ่งที่พี่อยากจะมาแนะนำก็คือ I statement ซึ่งเทคนิคเนี้ยมันง่ายมากทุกคน สมมติมีคนทำอะไรบางอย่างที่เราไม่ชอบ แทนที่เราจะพูดไปว่าเป็นเพราะเขา เราเปลี่ยนใหม่ ฉันเสียใจมากวันนั้นฉันรอเธอนานมาก เธอไม่ยอมมาตามนัด <laughs> เฮ้ย ประโยคดู soft ขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดเราสามารถเปลี่ยนประโยคที่เราจะด่าคนได้เป็นบอกว่าแบบเรารู้สึกยังไงแทนอะมันจะทำให้บทสนทนานั้นอะอีกคนเขาไม่รู้สึกว่าเขาโดนว่า เพราะการที่คนคนหนึ่งโดนว่ามันไม่ใช่ความรู้สึกที่ดี แต่ถ้าเกิดสมมติเราแค่เปลี่ยนนิดนึง เปลี่ยนว่า ฉันรู้สึกแย่ที่เธอทำแบบนี้นะ เขาจะรู้สึกเหมือนเขาไม่ได้โดนด่า แต่เขาจะรู้สึกผิดว่าเขาทำให้เราเสียใจ ซึ่งอันนี้มันเป็น research จากมหาวิทยาลัย Harvard นะคะ ก็คือใช้ I statement แทนการใช้คำว่า you คือเป็นภาษาที่สื่อสารโดยพูดถึงความรู้สึกของเราว่าเรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้น พี่รู้สึกว่าวิธีเนี้ยมันช่วยให้เราอะไม่ทะเลาะกับอีกคนอะเพราะเหมือนพออีกคนไม่ได้รู้สึกว่าเรากล่าวโทษเขาอะเขาก็จะไม่ได้โต้กลับมาหาเราแรงๆอะนึกออกปะมันก็เลยเป็นการเหมือนค่อยๆทำความเข้าใจกัน ไม่ได้มานั่งปะทะกันแบบรุนแรงหรือว่าด่ากันอะไรเงี้ย อย่างที่สี่คือการจัดระเบียบชีวิต สิ่งที่โรงเรียนสอนก็คืออาจจะสอนให้เรารู้จักจัดตารางสอน แต่ เขาไม่ได้สอนว่าเราควรจะจัดตารางชีวิตเรายังไง การที่เรามีระบบในชีวิตอะมันจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นมากๆ มันเหมือนเราแค่ ใช้ชีวิตแบบมี routine อะไม่ใช่แบบว่าตื่นมาแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร ก่อนนอนก็ไม่รู้จะทำอะไร ระหว่างวันก็ไม่รู้จะทำอะไร คือหลาย ๆ ครั้งที่เรารู้สึกว่าชีวิตมันยุ่งเหยิงอะมันอาจจะเป็นแค่เพราะว่าเราอะไม่มี routine ชีวิตแค่นั้นเอง คือในทางของสมองอะการที่เรามี routine อะมันจะทำให้สมองของเราอะรู้สึกปลอดภัย เพราะว่ามันไม่มีอะไรรอบตัวที่มันวุ่นวายอะมันเหมือนเรารู้ว่าโอเค วันนี้เดี๋ยวจะทำสิ่งนี้ก่อนนะ แล้วค่อยไปทำสิ่งนี้นะ มันจะไม่มีอะไรที่อยู่ดีๆ ก็มาจากไหนก็ไม่รู้เหนือความคาดหมายมาเซอร์ไพรส์เราระหว่างวัน มันเลยทำให้สมองของเราอะรู้สึกว่าปลอดภัย แล้วนอกจากการที่เราจะมี routine แล้วอะสภาพแวดล้อมที่อยู่ในบ้านของเราอะก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ คือหลาย ๆ ครั้งที่บางครั้งเราบ้านรกอะ ทุกคนลองคิดดูว่าสภาพจิตใจของเรานะตอนนั้นอะมันรู้สึกยังไง คือพิวอะรู้สึกเลยนะว่าเวลาที่พิวบ้านรกอะพิวรู้สึกว่าพิวไม่อยากทำอะไร พิวรู้สึกว่าพิวไม่มีแรง คือฉันอยากจะนอนอยู่บนโซฟาทั้งวัน คือฉันอยากจะนอนอยู่บนเตียงทั้งวัน ฉันไม่อยากเห็นห้องรกๆ ฉันไม่อยากจะย่างกรายไปไหนทั้งสิ้น คือรู้สึกเหมือนมันยุ่งเหยิงไปหมดอะทั้งที่จริง ๆ แล้ว มันอาจจะไม่ได้มีอะไรเลย แต่มันเป็นแค่เพราะว่าบ้านเรารก ซึ่งตอนนี้ใครที่บ้านรกอยู่ พิวอยากให้ทุกคนอะลองเปลี่ยนแบบง่ายๆเลยก็คือจัดโต๊ะ จัดเตียง พิวมั่นใจว่าหลังจากที่ทุกคนทำแล้วอะทุกคนจะรู้สึกดีมากๆ ทุกคนจะรู้สึกว่าทุกคนมีแรง ทุกคนมี energy ทุกคนรู้สึก คือรู้สึกดีกว่าเดิม หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์เพราะการที่สิ่งของรอบตัวเรามันเยอะเกินอะมัน distract เราทุกคน มันเหมือนว่าขณะที่เราอ่านหนังสืออยู่ ขณะที่เราทำงานอยู่ เราจะกังวลถึงห้องที่สกปรกของเรา หรือจานที่ไม่ได้ล้างของเรา ถ้าเกิดสมมติเราไม่ล้างให้มันเสร็จสิ้น หรือว่าเราไม่จัดให้มันเสร็จสิ้นอ่ะมันก็จะเหมือนติดค้างในใจอยู่อย่างนั้นทำให้เราไม่สามารถทำงานที่เราควรจะทำได้อย่างเต็มที่ อย่างที่ ห้า อย่างสุดท้ายคือการรู้จักตัวเอง คือตอนเด็กๆอะพิวก็ไม่ได้เป็นคนที่รู้จักตัวเองขนาดนั้นนะ พิวก็เออใครว่าอะไรดี พิวก็ว่าดี ใครว่าไม่ดี พิวก็ว่าไม่ดี คือมันไม่มีใครเกิดมาแล้วก็รู้เลยว่าชีวิตนี้เราเกิดมาเพื่ออะไร เราเกิดมาเพื่อทำอะไร passion ของเราคืออะไร คือถ้าทุกคนไม่เคยมานั่งตกตะกอนกับตัวเอง หรือว่าใช้เวลากับตัวเองอะทุกคนจะใช้ชีวิตแบบโหมด autopilot โดยที่ไม่เคยรู้เลยว่าฉันคือใคร ซึ่งพิวรู้สึกว่ามันก็แอบน่ากลัวเหมือนกันนะที่คนที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุดในโลกอะซึ่งก็คือตัวเราเอง แต่เราไม่รู้จักตัวเองเลย คือพิวมั่นใจว่าทุกคนบนโลกเนี้ยไม่ได้มีใครรู้หรอกว่าตัวเองอะเกิดมาเพื่ออะไร แต่สิ่งสำคัญที่จะทำให้เรารู้ได้อะมันก็คือการที่เราลองทำอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ถ้าเราไม่เคยลองเลยชีวิตนี้ก็คืออยู่แต่กับ comfort zone ของตัวเอง คือถ้าเราไม่ลองมันก็ไม่มีทางรู้ได้อะว่าเราชอบไหมหรือว่าเราไม่ชอบ แต่ถ้าสมมุติเราไปลองแล้วเราพลาด ทุกครั้งที่เราพลาดอะยังไงเราก็ได้เรียนรู้ ยังไงเราก็ได้โตขึ้น คือหลาย ๆ ครั้งอะเป้าหมายในชีวิตของเราอะมันอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ คือในตอนเด็ก ๆอะพิวจำได้เลยนะว่าพิวอะอยากเป็นดีไซเนอร์แบบอยากเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ คือพิวงงมาก คือตอนเนี้ยความคิดเนี้ยไม่เคยอยู่ในหัวพิวอีกแล้ว แต่เมื่อ สิบ ปีที่แล้วอะพิวอยากเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์มาก ไม่รู้ทำไม แต่ตอนเนี้ยพิวรู้สึกว่าพิวไม่สามารถเห็นตัวเองไปเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ได้ สิ่งที่พิวเป็นในวันเนี้ยคือพิวมองเห็นตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจ พิวมองเห็นตัวเองเป็น content creator แต่พิวไม่เห็นตัวเองเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์เลย ซึ่งมันไม่มีอะไรผิดนะทุกคนที่บางทีอะเป้าหมายในชีวิตของเราอะมันอาจจะเปลี่ยนไปตามวัยของเรา สิ่งที่สำคัญกว่าการที่เป้าหมายมันเปลี่ยนไปอะมันคือการที่เราฟังตัวเองว่าสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขในการใช้ชีวิตเนี่ยมันคืออะไร สุดท้ายแล้วอะพิวเชื่อว่าทุกคนอะก็อยากจะมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำแล้วการทำงานอะมันก็คือการที่เราอะต้องทำในสิ่งนั้นทุกๆวันทุกๆวันพิวรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆที่ทุกคนเลือกที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ในสิ่งที่ตัวเองถนัด ก็ประมาณนี้นะคะ ทั้งหมด ห้า ข้อ คือพิวรู้สึกว่าทั้งหมดเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ในโรงเรียนเราไม่ได้สอนเนาะ แต่ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถหาความรู้เพิ่มเติมกันได้ วิชาของชีวิตอะพิวมั่นใจว่ามันไม่มีใครเรียนจบได้ในวันเดียว แต่มันก็คือการที่เราเก็บเล็กผสมน้อยแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ เพราะในชีวิตเนี้ยมันมีหลายสิ่งมากๆอะที่พิวรู้สึกว่าเรายังไม่รู้อะยิ่งเราอ่านเยอะ ยิ่งเราฟังเยอะ มันก็ยิ่งมีประโยชน์กับตัวเรา แล้วสิ่งเล็กๆเหล่านี้พิวมั่นใจว่ามันสามารถผลักดันเราไปสู่ความสำเร็จไปสู่จุดที่เราอยากจะให้มันเป็น ก่อนจบคลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ พิวก็มีการบ้านมาให้ทุกคนทำอย่างแรกเลยคือให้ทุกคนทำ routine อาจจะเริ่มจาก morning routine ก็ได้ว่าทุกคนจะตื่นกี่โมง ตื่นมาทำอะไรบ้าง อย่างที่สองให้ทุกคนทำ budget รายรับรายจ่าย อาจจะไม่ได้ต้องทำทั้งเดือนก็ได้นะ อาจจะแค่ทำแค่ของวันนี้ก็ได้ว่า เออ มีรายรับเท่าไหร่ วันนี้มีรายจ่ายเท่าไหร่ ก็ให้ทุกคนอะลองทำไปก่อน เอาแค่หนึ่งวันนี่แหละทำไปก่อน แล้วถ้าเกิดทุกคนรู้สึกว่ามันดี ก็ให้ทุกคนค่อยๆทำต่อไป อย่างที่สามอย่างสุดท้ายให้ทุกคนถามตัวเองว่า สิ่งที่เราต้องการในชีวิตเนี่ย มันคืออะไร เป้าหมายในชีวิตของเราอะสิ่งที่เราต้องการจริงๆอะไม่ต้องไปสนความต้องการของคนอื่น เอาความต้องการของเราอะว่าเราอะต้องการอะไรจริงๆ ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาถึงตรงนี้ แล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้พีลมากๆนะคะ พีลเชื่อว่าทุกคนอะสามารถเป็นคนที่มีความสุขได้ สามารถเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย